สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่วานิลาคาเฟ่ครับ ตอนนี้นะครับก็
อีไปไหนเนี่ย
มารอ iPhone 5 นะครับ เพราะว่าเพื่อน จะเอา iPhone 5 นะครับ เราลุ้นกันแบบนาทีต่อนาทีนะครับ ก็เลยต้องนั่งอยู่ใกล้ๆกับช็อปนะครับนี่ดูหน้าตาของเพื่อน อันนี้ครับ อันนี้ชื่ออภิญญา อันนี้ชื่อ อะไรบอกแนะนำตัวซิ
ชื่อเบสค่ะ
เพื่อชัดนะ อันนี้ import มานะ
มองไม่เห็นมันมืดอ่ะ
ตอนนี้ครับอยู่ที่
หน้า
ร้านนี่นะครับกำลังสั่งไว้นี่
ผู้ชายกูอันนี้
นี่ของโปรดครับเค้กส้ม อันนี้อะไรนะ
ทีรามิสุ
ดูนะวิธีการกิน
วิธีการกินนะคะ กินยังไงกินให้อร่อยนะคะ
ทำหน้าด้วยทำหน้าอร่อยไหม
อร่อย
ครับก็นี่เลยครับก็วันนี้เป็นวันของเพื่อนนะครับหนึ่งวัน นี่คนหนึ่ง
อีนี่ไม่ขนมา
อันนี้คนหนึ่งอันนี้เป็นคนชอบอ่านหนังสือครับ
เป็นวันของเพื่อนหนึ่งวันหนึ่ง
ตอนนี้เป็น นี่เป็นดีไซเนอร์อยู่นะครับ นี่ออกแบบ
หรอ
นี่ หุ่นดีมากนะครับดูหน้า ปีหน้า 22 แล้วนะครับ
ใช่
2
อันนี้คือเชียงใหม่
โอเคนะครับงั้นก็ไปก่อนละครับ บ๊ายบาย